จังหวัดปัตตานีมีการเปิดโครงการฝึกอพยพประชาชนและการบริหารจัดการศูนย์พักพิงพระราชทาน ศูนย์พักพิงร่วมใจอุ่นไอรักประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ที่ศูนย์พักพิงร่วมใจอุ่นไอรักตำบลบ่อทอง อำเภอหนองจิก จังหวัดปัตตานี นายชัยพร นิยมแก้ว รองผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานี ได้เป็นประธานในการเปิดโครงการฝึกอพยพประชาชน และการบริหารจัดการศูนย์พักพิงพระราชทานประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีหัวหน้าส่วนราชการหน่วยงานท้องถิ่น ภาคีเครือข่าย และพี่น้องประชาชนในพื้นที่เสี่ยงภัยมาเข้าร่วมค่ะซึ่งการฝึกได้มีการจัดขึ้นเพื่อเตรียมความพร้อมในการรับมือภัยพิบัติ การทดสอบศักยภาพของบุคลากร สถานที่และทรัพยากร ตลอดจนการบริหารจัดการศูนย์พักพิงพระราชทานให้มีประสิทธิภาพรวดเร็ว และลดความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน พร้อมทั้งเป็นการเฉลิมพระเกียรติในหลวงรัชกาลที่ สิบ เนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษา เจ็ดสิบสาม พรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ
โดยรองผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีนะคะได้กล่าวนะคะว่าจังหวัดให้ความสำคัญกับการเตรียมความพร้อมในการรับมือสาธารณภัยทุกประเภท หลังจากเมื่อปีก่อนนะคะได้เกิดน้ำท่วมใหญ่ส่งผลกระทบในวงกว้าง จึงต้องเสริมสร้างความเข้าใจและทักษะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อช่วยเหลือประชาชนได้อย่างทันท่วงทีและมีประสิทธิภาพ ซึ่งภายหลังพิธีนะคะรองผู้ว่าราชการจังหวัดได้ตรวจเยี่ยมโรงครัวพระราชทาน ห้องพยาบาลรวมถึงจุดลงทะเบียน โรงนอนและจุดประชาสัมพันธ์ จุดคัดกรองผู้อพยพ และรถโมบายผลิตน้ำดื่มสะอาดอีกด้วยค่ะ